พี่กัน ลายอะไรน้องอย่างเงี้ยเขาเรียกลายอะไรฮะ
หน้าเกี้ยวจ้ะ
หน้าเปรี้ยวอ๋อ มีคนจองยัง
อันนี้มีเจ้าของแล้ว
มีเจ้าของแล้วเฮ้ยมาชมเหรอทีนี้
อันนี้ของลูกชายเนี่ยลูกชายคนนี้
<laughs> คนไหนลูกชายวะทำให้ลูกชาย
อ่า
โอ้ลูกชายทำอะไรเนี่ยเรียนที่ไหนเนี่ย
เขาอยู่อาชีวะก็ฝึกงานอยู่
อ๋อโอ้แล้ว
นักเรียนพระราชทาน
โอ้ยเด็กพระราชทานเรียนเก่งอะเด็ เรียนเก่งอะเด็
เก่งไม่เก่งก็ไม่รู้หรอก
เออเด้นุ่น ได้รางวัลเนี่ย
ให้มา กูมีหลายคนแหละให้มัดมีอ่ะแต่ทำไม่ได้หรอก
อ๋อ งานเต็มใช่ไหม
งานเต็ม
โอเคมาชมผ้าไหมคนมัดสวยกันแล้วกันผืนนี้เท่าไหร่ how much
5,000
5,000 โอ้โหสุดยอด5,000เนี่ยหาดูไว้กี่ตะกร้อ5,000เนี่ย
ชุดหนึ่ง 5,000 3 ตะกอ
ดูบุญตาแล้วกันผู้ชม 5,000 มีหน้านางครบ
มีหน้านางด้วยหน้านางสามชั้น
สนใจสั่งออเดอร์รับออเดอร์ไหมหรือไม่รับ รับไหม
ทำไม่ทันอ่ะ
เอาก็ทำกันรอปีหน้ารอดีเราว่างค่อยทำค่อยคุยเอา ใช่ว่ามันจะได้ที่นี่ตอนนี้ตอนไหน
ก็ นานถ้าจะมี
อ๋อ
ก็นานก็มีคนสั่งอยู่
เอาขอเบอร์โทรหน่อยสิ
นะ
ขอเบอร์โทร เผื่อเขาเห็นปีหน้าก็ได้
ปีหน้า
คุยกัน อะไรคนเราคนดังมันไม่จำเป็นเราก็เล่นตัวหน่อยเขาอาจจะอัพราคาให้ก็ได้5,000เขาอาจจะให้6,000ก็ได้ ประมาณนี้เราก็เล่นตัวเราเล่นทำเก่ง
อันนี้
เราไม่จำเป็นเนี่ยมาถ่ายเลยก็ได้ วางก่อนวางไว้นั่นแหละ เบอร์อะไรครับเบอร์อะไร
9 0981
098
19
19
41227
41227เนาะเอาอีก
ทวน 09 098 19
ครับ ครับ
41227
เล่นตัวได้5,000แล้วก็เอา6,000 7,000นะลุงเนาะ
จ้ะ
ใช่ <laughs> มันไม่จำเป็นว่าต้องเอา5,000ที่ไหนอ่ะเขาอาจจะให้6,000ยายจะเอาไหม6,000อ่ะ ไม่จำเป็นว่าจะเอา5,000ที่ไหนอ่ะเขาอาจจะอัพราคาขึ้นให้ก็ได้ เราบอกว่า เราไม่ว่างเขาบอกว่า
แต่เขา
คือ
ให้ 6,000เอาไหม7,000เอาไหมประมาณเนี้ย
ลุงไม่
เอาก็ได้เอา 5,000กันนั่นแหละ
เนี่ย เขาอาจจะให้6,000 7,000เขาไม่ให้5,000อ่ะ เราต้องเผื่ออนาคตเราเพราะเราฝีมือไงเขาก็มีคนมาจ้างอ่ะ เราไม่จำเป็นว่าจะเอา5,000ที่ไหนลุงเนาะ
คุยกันเองลุงไม่เกี่ยว
ลุงไม่เกี่ยวลุงนอนนาใช่ไหม <laughs> ลุงไม่เกี่ยวลุงนอนนา
ลุงทำไม่เป็น
<laughs> ลุงไม่เกี่ยวลุงนอนนา ลุงไม่เกี่ยว ดูไว้5,000 5,000บ้านสะดอ
5,000
5,000บ้านสะดอ มันไม่เสียหายหรอกเบอร์โทรเขาอาจจะให้ยายเป็นหมื่นก็ได้เขาชอบเงี้ย เขาไม่ให้เรา5,000น่ะ ขอไว้
นี่ถ้าลูกชายมาก็เขาจะ
เขาชอบไหม
แล้วก็ถ่ายในข้างในอีก
อ๋อเขาเรียนอาชีวะก็ชอบเนาะ
จ้ะ
เขาทำคลิปไหมเขาทำช่องไหม
เขาชอบ อะไรนะ
เขาทำคลิปไหมทำช่องว่า
ก็มีของเขาแหละ
อ๋อดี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 ทำไป
เขาจัดรายการด้วยนะวันเนี้ยจัดรายการด้วย
เธอ ฝากด้วยนะฝากช่องด้วยเด้อบอกลูกชายด้วย